โหลดแอป Shopee วันนี้
ได้ไหมลูกได้ไหมยังไม่มีเสียงค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะสักครู่เดียวนะคะสักครู่เดียวค่ะลูกค่ะ
ไป ขอให้คนจนจน
จักรวาล confirm หนักมาก ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัย
จงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ่งไรโรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป
แม่บอกแล้วคลื่นมันแรง
ค้าขาย
ขายดีขายดี
หากใครเป็นหนี้ ขอให้หมดใจ
ขอบคุณนะคะลูกศิษย์ทุกคนเลยนะคะ แม่ค่ะเสียงหายค่ะน่ารักมากแม่บอกแล้วนะคะมันเป็นมุกนะคะมันเป็นมุกครูอยากรู้ว่าพวกเราตั้งใจฟังไหม
ขอให้ทองเต็มไหหากว่าท่านนอนหลับ
ขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกที
ขอให้ชีวิตจงสดใส
เสียงมาแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะแม่จ้าจ้านะคะโอเคจ้ะลูกค่ะสายจวดมาเด้อค่ะจวดค่ะจวดนะสวัสดีนุชนาธโค้ชโกโก้นะลูกสวัสดีคุณพรประภาค่ะ สวัสดีนะคะคุณนราพรนะคะทีมงานบอกคุณน้ำตังพี่บีนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่ทิตารีนะคะพี่สุนะคะคุณชาบาขึ้นแรงมากค่ะแม่ค่ะคุณสุปานีบอกเสียงมาแล้วนะคะได้ยินแต่เสียงดัง นั่นจะจื้อบัตรที่นี่สวัสดีคุณปูณพรบอกคะคุณยายา กัมโบเดียน่ารักมากเลยนะคะคุณอะไรอีกคะอยู่ในช่วงค้างชื่อโค้ชพี่แคทนะคะสวัสดีโค้ชลินโลกคุณอะไรอีกคะคุณอะไรอีกอยากให้ค้างเสือ
ให้มีชื่อเสียง
สวัสดีโค้ชหมวยโลกสวัสดีโค้ชหลินโค้ชส้มนะคะโค้ชบาดรีมนะคะโค้ชนิสา คุณอ้อยนะคะคุณกล้วยมะละกอกล้วยส้มนะคะคุณเทียราจากกัมโบเดีย
จงอย่าเจ็บอย่าป่วย
คุณสัสีธรค่ะน้องวสันต์นะคะคุณน้อยวสันต์ สวัสดีพี่โอนะคะมา ไป เฮ้ เอ้า เข้ามาแล้วกรุณาจ่ายค่าคายแม่ด้วย เข้ามาแล้วกรุณาจ่ายค่าคายบอสคุณน้องตังด้วยค่ะลูก อธิษฐานจิตแชร์วนไปค่ะใครได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีโปรแกรมจิตโปรแกรมใหม่มาอีกแล้วค่ะลูกค้า
คน
เคล็ดลับสมองเงินล้านนะคะทำอย่างไรนะคะ
ในแง่ดีเข้าไว้
อยากเป็นคนสำเร็จอยากเป็นคนละเป็นคนระดับโลก ต้องเอาสมองคนระดับนะคะคนระดับโลกมาใส่สมองเรา
ดังเปรียงเปรียงเปรียง
ตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกทีบอสคุณตังถอดรหัสนะคะสมองตัวเองออกไปแล้วก็เอาสมองคุณตาเข้ามาใส่หัวแล้ว
สำเร็จ
เรียบร้อย
ใครที่อยู่ตรงนี้
มา
ขอให้รวยขอให้รวย รวย
ปังปังปัง
ดัง
เปรียงเปรียงเปรียงตำด้วยชื่อเสียงก้องไก่ทุกที
ตามด้วยชื่อเสียง
โอ้ยมันแหงนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปลายบ้านเฮ้าค่ะพี่น้องคะหน้าตาแบบนี้นะคะคนอีสานการันตี ว่ากินปลาแดกตอนค่ะ <laughs> หน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องคะไม่ใช่ลูกครึ่งแต่อย่างใดค่ะพี่น้อง บอกคุณน้ำตังเองนะคะอดีตเคยจนค่ะ เคยโคตรจนเลยค่ะทีเดียวเชียวนะคะ มีพี่น้องอยู่6 คนค่ะพี่น้องคะพี่น้องก็เรียนจบป.4 ทุกคนนะคะบอสคุณน้ำตังนี้นะคะบอกกับตัวเองว่าไม่ชีวิตฉันจะไม่อยู่แค่นี้ฉันได้อีกฉันไปอีกนะคะเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะนะคะเป็นตั้งแต่เด็กๆค่ะเป็นคนที่แบบมันต้องได้อีกนะมันต้องได้อีกนะ ความคิดมาในหัวตั้งแต่เด็กค่ะ ฉันจะไม่ยอมนะคะให้ครอบครัวนะคะจนค่ะฉันจะไม่ยอมค่ะ มันต้องมีวิธีสิวะนั่นคือสิ่งที่ครูคิดค่ะ ครูหาแต่วิธีการค่ะแต่ครูไม่เปลี่ยนความคิดของตัวเองค่ะพี่น้องคะหาแต่วิธีการเฮ็ดจังใดเฮ็ดงานหยังวะเฮ็ดงานหยังวะและเฮ็ดจังใดวะมันสิร่ำรวยคือบันซึ่งซองเขา
ขอให้มี
กูต้องเรียนจบสูงๆแม่นบ่โอเคกูเรียนจบสูงๆไม่มีใครมาบอกค่ะว่าทำยังไงฉันถึงจะรวยไม่มีใครมาบอกค่ะกูก็คิดเองเออเองค่ะพี่น้องคะเห็นคนอื่นเขานะคะรุ่นพี่นะคะแถวบ้านเราเนาะจบม.3 มาแล้วยังไงต่อคะจบม.3 แล้วนะคะออกมาจากโรงเรียนแล้วก็มาทำงานรับจ้างอยู่แถวบ้านนะคะทำไร่ทำนาทำสวนค่ะกูก็ไม่เห็นใครจะรวยนี่นะคะก็นั่งคิดค่ะอยู่ม.3 อยู่ตอนนั้นนะคะเริ่มมีความคิดแล้วค่ะอยู่ม.3 เพราะกูไม่อยากออกจากโรงเรียนนะ พ่อแม่บอกว่าออกจากโรงเรียนม.3 เรียนคำนี้กับพ่อแล้ว
ไว้
เรียนจบสูงก็ไม่เห็นหน้าคือเก่าหันละนั่น
ยิ่ง
ก็บ่อยากจบม.3 ก็บ่ทันได้อยากเอาผัวเนาะพ่อแม่ก็บอกเอามาผัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้อเพิ่นว่าเอาความคิดผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็คิดจังซี่แม่นบ่ล่ะ
เต็มให้
กูบ่ได้อยากเอาผัวกูจบม.3 กูก็อยากเรียนต่อก็เรียนต่อค่ะปิดเทอมม.3
ปัน
นะคะจะขึ้นม.4 ไปทำงานค่ะ เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งค่ะทำงานเองค่ะทำงานล้างจาน
การพ้นทุกข์
เขาให้วันละ150มีเงินนะคะได้เงินกลับมาประมาณ1,000 หรือ 2,000 นี่แหละครูจำไม่ได้และครูก็นะคะไปซื้อเสื้อผ้านะคะไปเรียนต่อม.ปลายค่ะกูไปเรียนเองเลย กูไปเรียนเองเลยพ่อแม่ไม่เห็นด้วยกูก็ไป กูเป็นคนมึนค่ะครูเป็นคนดื้อค่ะ
สี่
ดื้อในด้านดีค่ะ
ทุกที่ จะทำอะไร
อาจารย์บอกว่ากรุณาเอาผู้ปกครองมาประถมนิเทศด้วยนะลูก
สำเร็จทุกที
ตายแล้วกูจะทำยังไงดีทีเนี้ย พ่อกับแม่กูก็ไม่เห็นด้วยไม่อยากให้กูเรียนหนังสือทำไงละบัดนี้
ขอให้ดังเปรี้ย
ครูบอกกับอาจารย์ค่ะว่าพ่อแม่หนูไม่อยู่ค่ะหนูอยู่คนเดียว <laughs> พ่อแม่ไม่รู้ด้วย เป็นคนดื้อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะ จนจบม.6 แล้วไงต่อคะกูอยากเรียนอีกค่ะ
กลายเป็นคน
เราเป็นคนชอบเรียนเราคิดว่ามันแม่งการเรียนสูงมันจะทำให้กูรวยได้นะเข้าใจความหมายของคนจนไหมลูก
อย่าเจ็บอย่าป่วย
กูก็อยากเรียนต่ออีกค่ะกูก็บอกค่ะบอกกับพ่อกับแม่แม่พ่อขอเรียนต่อในเด้อพ่อแม่ ขอเรียนต่อในเด้อ พ่อแม่บอกเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว เรียนจบก็คือเก่าตัวเรียนจบก็คือเก่าตัว มึงเอาอีกแล้ว ก็ไปทำงานที่กรุงเทพอีกค่ะไปเองเลย เก็บเสื้อผ้าไปเองเลยนะหลังจากนั้นค่ะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะจนจบปริญญาตรีค่ะ
ขออวยพรให้
สุดยอด
ทุกคน
นะคะจบปริญญาตรีแล้วไงต่อถามตัวเองจบปริญญาตรีกูก็มาเป็นลูกจ้างเขาเหมือนเดิม
ดีเข้าไว้
แล้วไงต่อกูได้เงินเดือน 30,000 บาทถามว่า ครอบครัวมันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะมันก็มีพอกินพอลืมตาอ้าปากได้แต่มันก็ยังไม่รวยอ่ะมันต้องมีวิธีสินั่นคือสิ่งที่ครูบอกกับตัวเองมันต้องมีวิธีมันต้องมีวิธีสิ
ทุกที
เอาอีกแล้วหาวิธีการอีกแล้วแต่ค่ะพอมารู้นะคะฟีดเฟซบุ๊กไปเนาะวันนั้นไม่มีเงินจะแดกละ
ทุกที
ฟีดเฟซบุ๊กไปเจอคุณสิตาค่ะคุณสิตาเขาพูดคำหนึ่งว่าคนเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะแต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนักแล้วตายห่า ให้ตายเหอะกูทำงานตั้งแต่กูอยู่ม .3 จนป่านนี้กูยังไม่รวยเลยว่ะ
ตำด้วยชื่อ
ให้ตายเหอะทำงานมาเยอะมากขยันมากให้ตายเหอะ
สำเร็จทุก
หลังจากนั้นค่ะเรียนรู้คิดมหากาพย์21วันค่ะคิดให้น้อยสุดให้มากมันให้เยอะ
ขอให้รวย
คิดความคิดเหมือนคนรวยกูเป็นคนจนให้คิดแบบคนรวยเขาคิดกันยังไงเนาะทีนี้เนาะ เคยคิดค่ะ เฮ็ดจังใดล่ะพี่น้อง มีเสียงตืดๆค่ะครูนะคะขึ้นแรงเห็นไหมแม่บอกแล้ว เห็นไหมคะครูก็คิดค่ะเขาทำยังไงอ๋อเขาคิดว่าเขา มีความสุขเขาคิดว่าเขาประสบความสำเร็จเขาคิดว่าเขามีเงินอ๋อเขาคิดแบบนั้นเหรอครูไปดูภาพยนตร์ The Secret ค่ะ ครูไปดูภาพยนตร์ The Secret อ๋อมันคิดแบบนี้เหรอโอเคกูคิดด้วยกูไม่มีจะเลือกแล้วตอนนั้นกูมีทางเลือกแล้วกูคิดก็ได้ และกูเบิกบานออกมานานเรียนคำสอนของแม่สิตานะคะเรียนตามคอร์ส Millionaire Academy ค่ะเรียนตามทุกคอร์สนะคะโปรแกรมนะคะทุกโปรแกรมของแม่สิตาค่ะต่อให้ครูเพิ่งมาค่ะแต่ครูย้อนกลับไปเรียนคลิปของแม่สิตาทุกคลิปค่ะ
ขอให้มี
เรียนย้อนหลังทุกคอร์สค่ะ ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วครูเก็บเรียบค่ะไม่เหลือค่ะเช้า3คลิปเย็น3คลิปค่ะไม่เรียนควบคู่กับไม่เกี่ยวกับนะคะหน้าเพจปัจจุบันของครูสิตาค่ะเรียนเอาแบบเรียนเอาพลิกชีวิตอะ ไม่ยอมนะกูไม่ยอมอะ หลังจากนั้นที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะแค่1 เดือนค่ะครูลาออกจากงานประจำเลยค่ะครูมั่นใจมากว่านี่คือทางลัดของครูครูมั่นใจมากค่ะและนะคะขอแสดงความดีใจกับตัวเองด้วย5 เดือนมีบ้านเป็นของตัวเองค่ะ5 เดือนนะคะสร้างยอดธุรกิจ20 ล้านค่ะ5 เดือนเท่านั้นเลยค่ะพลิกชีวิตค่ะอู้สะใจหลังจากที่ทำงานนะคะเป็นลูกจ้างเขามานานแรมร้ายปี สะใจมากเลยนะจุดๆนี้
หากใครคิดท้อ
มันสะใจแบบลึกๆสะใจแบบลึกๆมากเลยว่า ลูกหลานชาวนานะคะพี่น้องคะ2 ปีที่แล้ว1 ปีที่แล้วนะคะยังอยู่ห้องเช่าอยู่เลยค่ะอีจวงแต่กู finale กูเอาสมองนะคะคุณสิตาใส่ในหัวค่ะเอาสมองคุณสิตาใส่ในหัวคุณสิตาบอกว่าในขณะนะวันเริ่มต้นนะคะจำได้ไหมคะถ้าคนที่เรียนรู้กับคุณสิตาคุณสิตาจะบอกตลอดเลยจะบอกตลอดเวลา ครูสิตาบอกว่ากูอยู่ในห้องเช่ากูก็เบิกบานกูเห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยกูเข้าไปในห้องส้วมกูยังเห็น
ด้วย
วัดทองเอ้ยเต็มห้องน้ำกูเลยโถส้วมกูยังเป็นสีทองเลย
ให้สำเร็จ
เหมือนกันครับผมสรุตยาทำแบบนั้นครับผม
ใครที่อยู่ตรง
คิดว่าตัวเองอยู่บ้านเดียวแอร์เย็นๆฟินาเล่
รวยปังปัง
ที่สำคัญนะคะจะฟินาเล่อย่างเดียวไม่ได้จะมโนไม่ได้กรุณาทำงานที่รวยได้ด้วย
ขอให้มีชื่อเสี
โอเคนะลูก
ยง
กรุณาค่ะ
ไป
ทำงานที่รวยได้ด้วยนะจุดๆนี้
คนจนจน
พลิกชีวิตเร็วมากค่ะครูบอกเลยว่าพลิกชีวิตเร็วมากกับการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูเองครูกล้าสาบานตรงนี้ค่ะว่าเกิดจากการเรียนรู้คลิปมหากาพย์21วันค่ะที่ทำให้ตัวเองพลิกชีวิตค่ะ เรียนรู้จากคำสอนของครูสิตา1,000,000%ค่ะเด็กบ้านนอกคนหนึ่งจะเอาเงินมาจากไหนคะพี่น้องคะมาวางซื้อบ้านค่ะ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งค่ะแม่งตามหาความฝันตัวเองมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีกูจะเอาเงินล้านมาจากไหนคะนอกจากจะใช้นะคะนอกจากใช้คำสอนของแม่สิตาค่ะในการดำรงชีวิตค่ะ นอกจากใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ
ให้ท่านทุกคน
คุณใช้แค่นี้แหละแค่นี้น้อยสุดไม่มากมันให้เยอะก็มันแล้วก็ออกมาตั้งกล้องไลฟ์สดแม่งเลย
โลกในแง่ดี
ในวันที่เริ่มต้นมีคนดูไหมแม่เฮ้อมีคนดูแค่2 คน <laughs> มีแค่นี้ไม่ยอมค่ะนะไม่ยอมค่ะทำอีกทำต่อค่ะเพราะเรารู้ว่า
เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เสียง
คลิปของเราแม่งสะเทือนไปทั่วโลก
จะทำอะไรให้สำเร็จ
และครูก็ทำต่อค่ะครูไปต่อครู let it go let it go let it go ค่ะ
ที่ใครที่
จนมามีบอสครูนับตังค์ทุกวันนี้ค่ะจนมามีบอสครูนับตังค์ในวันนี้ วันนี้เด็ดมากค่ะ day แรกโปรแกรมจิต day แรกค่ะ
เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงตามด้วยชื่อเสียง
เคล็ดลับสมองเงินล้านแม่นเป็นจังใดแม่นเป็นจังใด
ให้สำเร็จ
ครูบอกก่อนค่ะว่า
จะทำอะไร
เราต้องเริ่มต้นจาก
ใครที่อยู่ตรงนี้
การที่เราจะเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยการที่เราจะสมองเรามันจะเปลี่ยนเป็นมหาเศรษฐีเราต้องเปลี่ยนที่จากตัวเองก่อนหนูต้องทำแบบครูก่อน เราต้อง mindset กับตัวเองก่อนเราต้องคิดว่าเราต้องมีความคิดว่าตอนนี้ทุกคนค้นหามา ว่าเราเก่งในด้านไหนบ้างหนูลองพิมพ์มาสิ หนูลองพิมพ์มาสิว่าวันนี้ณตอนนี้ที่เรามองเห็นตัวเองเนี่ยเราเก่งอะไรบ้าง เรามีความดีอะไรบ้าง ที่จะคู่ควรกับการเป็นมหาเศรษฐีที่จะคู่ควรเป็น สมองเงินล้าน เราเก่งด้านไหน ลองพิมพ์มาค่ะ ถ้าตัวครูนะคะ ครูคู่ควรมากค่ะเพราะครูเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณ
รวยปังปัง
คู่ควรกับการเป็น
เพียง
มหาเศรษฐีมากเลยเพราะครูสวยมาก
เพียง ยิ่งยิ่ง
ลองพิมพ์มาค่ะให้เกิน17อย่างค่ะพิมพ์มาส่งพิมพ์ส่งพิมพ์ส่งพิมพ์ส่งให้เกิน17อย่างใครทำได้ มึงรอดแล้ว
ขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัย
เก่งด้านการแบ่งปันค่ะ
ป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติ
ครูขาทุกวันนี้นะคะในหัวมีแต่ครูสิตากับบอสครูนับตังค่ะนั่น
ไปครับ
ซื่อสัตย์ค่ะหนูร้องเพลงเก่งค่ะแม่สุดยอดพิมพ์มาค่ะลูกพิมพ์มาค่ะพิมพ์แบบไม่ต้องคิดค่ะ
หากใครเป็นหนี้
พิมพ์แบบไม่ต้องคิดค่ะกูเก่งกูเจ๋งกูแม่งสวยว่ะกูแม่งร้องเพลงเก่งว่ะกูแม่งพูดเก่งว่ะกูแม่งคิดดีว่ะกูแม่งกตัญญูรู้คุณว่ะกูแม่งซื่อสัตย์ว่ะ กูแม่งสวยและรวยมากว่ะ
ใครคิดท้อ
กูแม่งเบิกบ รว่ะกูแม่งมีความสุขว่ะพิมพ์มาค่ะ
นอนหลับ
เป็นคนดีมีศีลธรรมค่ะคู่ควรมากค่ะ
ขอให้ชีวิตจงสดใส
คู่ควรนะคะเพราะเป็นคนดีค่ะ เป็นคนรักครอบครัวค่ะ
ท่านทุก
หนูขยันกตัญญูชอบแบ่งปันให้ผู้อื่นค่ะสุดยอด
ใดๆโลกใดแง่
หนูเป็นคนดีค่ะ หนูเป็นคนดีค่ะหนูเป็นคนซื่อสัตย์ค่ะหนูเป็นคนกตัญญูค่ะ หนูเป็นนะคะกตัญญูค่ะซื่อสัตย์ค่ะช่วยเหลือคนอื่นค่ะทำเพื่อครอบครัวค่ะหนูเป็นคนสวยค่ะ
ดังเปรียงเปรียงเปรียง
หนูเป็นคนดีค่ะหนูพูดด้านดีหนูเต้นเก่งค่ะหนูใจดีค่ะหนูจิตใจดีค่ะ
จะทำอะไร
หนูมีน้ำใจต่อผู้อื่นค่ะหนูพูดเก่งค่ะแม่
จะทำอะไร
หนูสวยและรวยมากค่ะแม่ค่ะหนูมีน้ำใจมากเลยหนูซื่อสัตย์ค่ะหนูเป็นคนสวยค่ะแม่
ขอให้รวยปัง
หนูชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะแม่
ขอให้ดังเปรียง
หนูมีความสุขมากเลยอะแม่
ขอ
หนูชอบแบ่งปันคนอื่นค่ะแม่ค่ะหนูมีความเชื่อในตัวเองสูงมากเลยค่ะแม่ค่ะ
ให้
หนูเป็นคนขยันค่ะแม่
คน
หนูชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะหนูชอบช่วยเหลือผู้คนค่ะแม่หนูชอบช่วยเหลือหนูเก่งค่ะแม่ค่ะ
ร้าย
หนูชอบทำบุญค่ะแม่
ชีวิตปลอดภัย
หนูคู่ควรว่าฉันเก่งกตัญญูรู้คุณโคชดีขยันแบ่งปันสวยน่ารักมีความคิดแบบบวกๆค่ะ หนูมีความสุขหนูมีน้ำใจหนูเป็นคนขยันค่ะ หนูให้กำลังใจผู้อื่นค่ะหนูเป็นคนใจเย็นค่ะหนูเป็นคนกตัญญูมีน้ำใจหนูรักครอบครัวมากค่ะ หนูเป็นคนดีมีศีลธรรมค่ะ หนูชอบแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นหนูชอบแชร์เรื่องราวดีๆค่ะ หนูชอบออกมาแบ่งปันให้ผู้คนได้ตื่นรู้ค่ะหนูแชร์คลิปคุณสิตาหนูแชร์คลิปวัดคุณนับตังค่ะ
ทุกคน
หนูรักครอบครัวหนูมีน้ำใจมากเลยค่ะ
ใดๆ
อุ้ยขอบคุณจักรวาลค่ะ111นะคะ
แง่ดีทุกวัน
เป็นผู้รับที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมค่ะหนูชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองในด้านดีค่ะ
รวย
หนูชอบนะคะเอื้อเฟื้อหนูเป็นคนรักสุขภาพค่ะ
เปรียง
หนูเป็นคนขยันหนูเป็นคนซื่อสัตย์ค่ะหนูเป็นคนคิดดีทำดีพูดดีค่ะ
จะทำอะไร
เป็นคนดีมีศีลธรรมชอบทำบุญค่ะยิ้มเก่งค่ะหัวเราะเก่งค่ะเป็นนักต่อสู้ค่ะเป็นนักสู้ค่ะนะไม่ยอมค่ะ เป็นคนศรัทธาตัวเองมากค่ะชอบทำบุญมากค่ะ
รวย
เป็นคนคิดบวกเสมอค่ะเป็นคนตลกค่ะนั่น
เปรียงตำดู
เป็นมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะเห็นไหมลูก
ทุกที
เราคู่ควรค่ะกับการเป็นมหาเศรษฐีที่สุดในโลกเลย
จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
เราพิมพ์ไปเราจะรู้เลยว่าโอ้ กูมีข้อดีแม่งหลายอย่างนี่ว่า กูแม่งก็เก่งนี่ว่า กูแม่งก็มีศักยภาพนี่ว่ากูก็ไม่ได้อ่อนด้อยนี่ว่ากูก็ไม่ได้อ่อนแอนี่ว่า โอ้กูเข้าใจเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมลูก ว่าเราคู่ควรมากแค่ไหนตอนนั้นค่ะวันที่นะคะเราไม่มีจะกินค่ะเราก็ชอบแบบ โทษตัวเอง ว่าตัวเองด่าทอตัวเองค่ะ พอครูนะคะได้โปรแกรมนะคะกับหน้าสิ่งนี้ มันง่ายมากเลยโอ้กูคู่ควร ถ้างั้นกูคู่ควร เพราะกูมีข้อดีเยอะมากเลย วันนี้นะคะ คนที่เรียนโปรแกรมนี้กับบอสครูนับตังค์นะลูก ฟังนะลูก
ดังเปรียงปรี
วันนี้เราเขียนข้อดีของเราออกมาค่ะ
ชื่อสี
ใส่ในสมุดนะลูกนะ เขียนข้อดีนะคะ1 ถึง 17 อย่าง เราเขียนข้อดีออกมาค่ะปุ๊บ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 ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนชอบทำบุญ ฉันเป็นคนยิ้มง่าย ฉันเป็นคนเต้นเก่ง ฉันเป็นให้พิมพ์แบบนี้เลย
คุณดู ชีวิตปลด
ให้เขียนแบบนี้เลยค่ะ
จงอย่าเจ็บอย่า
หนูลองคิดดูว่าถ้าหนูเขียนทุกวันนะ หนูจะมีแรงผลักดันค่ะอุ้ยอะไรมาเจอ หนูเจออะไรหนูบอกเลย ครูบอกเลยกระจอกมาก เพราะครูก็ทำแบบนี้ในวันที่ครูเริ่มต้น ครูชมเชียร์ตัวเองค่ะ ครูไปยืนหน้ากระจกครูชมเชียร์แม่งเก่งว่ะนับตังค์แม่มึงเจ๋งว่ะแม่งสุดยอดว่ะอุ้ยมึงนี่เก่งมากเลย มึงนี่สวยและรวยมาก มึงนี่ซุปเปอร์สตาร์ชัดๆ มึงนี่เป็นครูระดับโลกชัดๆ มึงนี่แม่งสุดยอดเลยว่ะ มึงนี่หัวใจกตัญญูรู้คุณแม่ง มึงนี่แม่งสักมึงแบบ มึงเจ๋งว่ะ
หากใครคิดท
เห็นไหม
อง
เออนี่คู่ควรมากค่ะ
ขอ ให้หากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝัน
เออ วันนี้เราไปทำการบ้าน
อีกทีขอให้ชีวิตจงสด
และหนูเชื่อไหม ถ้าหนูทำทุกวันทำทุกวันเลยลูก
ขออวยพร
หนูจะมีแรงผลักดัน หนูจะแบบเจออะไร หนูจะชมเชียร์ตัวเอง หนูจะตอกย้ำ หนูจะบอกกับตัวเองค่ะ และโอ้ยโปรแกรมวันที่2มันยิ่งกว่านี้อีกค่ะ อันนี้แค่โปรแกรมตัวเองค่ะเบเบลูกเบเบ กอไก่กอไก่อนุบาลกอไก่ เออ get ไหมลูก
ดัง
เออ ดังนั้นแล้วคลิปนี้มันสุดยอดมากกับโปรแกรมนี้นะคะ โปรแกรมนะคะเคล็ดลับสมองเงินล้านค่ะลูกค้า
ด้วยดี จะทำอะไร
ถ้าหนูนะคะ เริ่มต้นโปรแกรมไปพร้อมกันกับครูนะคะครูบอกเลยค่ะชีวิตมึงเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้แหละลูก
ขอ
โอเคไหมคะเออ
ฟัง
สุดยอดคลิปมากๆทำการบ้านส่งด้วยนะจุดๆนี้
เปรียงเปรี
เห็นไหม
ยง
นะคะ เออ ฟังนะลูก ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่บอสครูนับตังพูดค่ะ แต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำค่ะ คลิปนี้คลิปฟรีไม่ได้เสียเงินสักบาท
คนจน
จบเนาะ ชัดเจนมาก โอเคไหมคะ
ไร้
เออ แล้วเจอกันใหม่นะคะ Day 2อย่าลืมส่งการบ้าน
จงอย่าเจ็บอย่า
เขียนใส่กระดาษแล้วถ่ายรูปโพสต์ลงเลย แล้วก็แฮชแท็กนะคะส่งการบ้านบอสครูนับตังค์ เขียนใส่สมุด 17 อย่างแล้วค่ะ แล้วก็โพสต์นะ สามารถแท็กบอสครูนับตังค์ได้เลยค่ะ เออ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ bye เฮ้
ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน
จงผ่านพ้นคิดวิกฤตใดๆ
จงมองโลกในแง่ดี